สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราตัวแทนจากกลุ่มที่สองกลุ่มมีจริงหรือจะมานำเสนอเรื่องสครับบำรุงผิวจากข้าวกล้องค่ะ <laughs> รายชื่อสมาชิกนะคะ ก็จะมีนนทวัฒน์สิงห์สมดีค่ะ <laughs> นายศิรพัฒน์ชัยทองศรีค่ะ เลขที่ห้าค่ะ แล้วก็นายสุรศรีมากมา นางสาวพิกุสุมหมื่นแก้วเลขที่ยี่สิบห้า นางสาวพิชาธาแจ้งหิรัญเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นางสาวธนนันชนกจันทวมเลขที่สามสิบหกค่ะ นางสาวธันสิริบุญอาจเลขที่สามสิบแปดค่ะ และนางสาวอนัญญาสุขหนองพงเลขที่สี่สิบค่ะ ครูที่ปรึกษานะคะก็จะมีนางสาว Napapat บุรานนท์ค่ะ และนายวชิรานนท์ชิมานนท์วิทย์ค่ะ ส่วนปัญหาของโครงงานเรานะคะ คือ หนึ่ง สครับผิวที่ทำจากข้าวกล้องแบบหยาบหรือแบบละเอียดจะขัดเซลล์ผิวได้ดีกว่ากัน และสอง
หากใช้สครับข้าวกล้องร่วมกับน้ำผึ้งจะเกิดประโยชน์เพิ่มเติมในด้านใดค่ะ
ค่ะ ส่วนที่มาและความสำคัญนะคะ คือในปัจจุบันคนให้ความสำคัญกับการดูแลผิวพรรณมากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์สครับผิวที่วางขายในท้องตลาดส่วนใหญ่ นั่นจะค่อนข้างมีราคาที่สูง แล้วก็บางชนิดอาจจะมีสารเคมีที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง จึงมีแนวคิดที่ว่าจะนำข้าวที่อยู่ตามบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ ข้าวสาร ข้าวกล้อง หรือบ้านใครมีข้าวอะไรก็สามารถนำมาประดิษฐ์ได้นะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยค่ะ และมีสารอาหารที่ดีต่อผิวนะคะ เช่น วิตามิน เอ กรดอะมิโน และสารต้านอนุมูลอิสระ มาพัฒนาเป็นสครับที่ปลอดภัย ราคาถูก และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เราจะสครับ เราจะเพื่อผลิตสครับข้าวบำรุงผิว สอง เพื่อทดสอบคุณสมบัติการผลัดเซลล์ผิวของสครับข้าวค่ะ และ สาม เพื่อเปรียบเทียบความพึงพอใจของผู้ใช้ที่มีต่อสครับข้าวค่ะ สมมุติฐาน สครับข้าวแบบละเอียดจะผลัดเซลล์ผิวให้นุ่ม ได้มากกว่าสครับข้าวแบบหยาบหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ขอบเขตในการทำงานนะคะ หนึ่ง ใช้ข้าวสารบดเป็นส่วนผสมหลัก สอง ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ เช่น น้ำผึ้ง โยเกิร์ต แล้วก็ oil ค่ะ สาม นะคะทดลองกับผู้ใช้แบบ
ทดลองกับกลุ่มเด็กประมาณสี่ห้าคน
เล็กๆ ประมาณแบบ สี่ถึงห้า คนค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทดลองนะคะ สิบถึงสิบห้า นาที อุปอุปอุปกรณ์และวัตถุดิบนะคะ คือ หนึ่ง ข้าวกล้องบด สอง น้ำผึ้ง สาม โยเกิร์ต สี่ oil ห้า ภาชนะผสม วิธีการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง คือนำข้าวสารไปบดให้มันละเอียด แล้วก็แบบหยาบ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ สอง ผสมน้ำผึ้ง ข้าว น้ำผึ้งใช้ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวใช้ทั้งหมดเลย โยเกิร์ต หนึ่ง กระปุก oil สอง ช้อนชา วิธีการดำเนินงานอันต่อไปนะคะ คือกวนเข้ากันเป็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ
ก็ทดลองกับอาสาสมัคร
แล้วก็ทดลองทดลองกับอาสาสมัครโดยให้ขัดผิว สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออก
แล้วก็
แล้วก็ประเมินผลด้วยการสอบถามความรู้สึกหลังใช้ เช่น รู้สึกผิวเนียนนุ่มขึ้น ผลที่คาดว่าจะได้รับ คือได้สูตรสครับจากข้าวที่ทำง่าย ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่หาได้ง่ายค่ะ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวเนียนนุ่ม ลดการใช้สารเคมี และลดการใช้ต้นทุน แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี before after ของเราด้วยนะคะ
Before after นะคะ
นี่ค่ะ
มองไม่เห็น
เห็นดู
สวยไหมคะทุกคน
คือถ้าใช้ก็จะสวยอย่างนี้เลย อืมก็อ้ำพัชราภา
ใช่ อันนี้ที่ว่าหน้าไม่เป็นเหมือนตัว เพราะว่าสครับอันนี้ใช้ได้แค่ผิวตัวนะคะ
เดี๋ยวเราจะคิดค้นสูตรใหม่ที่สครับผิวหน้าได้ เป็นพี่มูลเลยมั้งอ่ะ
ประโยชน์ของโครงงานนะคะ คือเป็นทางเลือกใหม่ในการดูแลผิวด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ แล้วก็สามารถต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ แบบว่าสามารถทำแบบผลิตภัณฑ์ โอท็อป ได้ค่ะ ดีมาก แล้วก็ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้ข้าวด้วยนะคะ ผลจากการทดลองจากอาสาสมัคร ห้า คน สี่ คนพบว่าการใช้สครับข้าวแบบละเอียดนุ่มและเนียนมากกว่าการที่ใช้สครับข้าวแบบหยาบค่ะ
แล้วเราก็ขอจบการนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ